ครับเพื่อนๆทุกคนนะครับมื้อนี้นะครับแบทสิมาแชร์วิธีการต้มไข่ยังไงเนาะไม่ให้แตกนะครับแล้วก็ให้ไข่นะครับปอกง่ายๆเนาะพี่น้องนี่นะครับปอกง่ายเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับอยู่ที่การเลือกไข่เนาะพี่น้องเราต้องเลือกไข่ที่สีเปลือกเข้มๆนะครับ นี่นะครับแล้วเราเราก็ต้องเลือกตัวที่สีเปลือกเข้มๆนะเพราะว่าตัวเปลือกเข้มนะครับเปลือกเขาจะแข็งเนาะพี่น้องสิแข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็ทำการล้างไข่เนาะพี่น้อง ด้วยน้ำเปล่านะครับนี่นะครับ แล้วก็เราจะใส่ตัวเบกกิ้งโซดาเนาะผงเบกกิ้งโซดานะครับเป็นการทำความสะอาดเปลือกไข่ก่อนนำไปต้มนะครับเพราะว่าบางทีตามเปลือกไข่มันก็จะมีพวกขี้ไก่ขี้หัวอาหารจั่งซี้เนาะพี่น้องมันก็เฮ็ดเวลาอั่นไข่เรามันแตกจั่งซี้เดี๋ยวมันสิมีพวกเชื้อโรคนะครับซึมเข้าไปในไข่เราได้เนาะเฮ็ดให้ท้องเสียได้นะครับพี่น้อง หลังจากที่เราล้างไข่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ด้วยผงเบกกิ้งโซดานะครับเดี๋ยวเราจะมาแช่ไข่เนาะขั้นตอนนี้คือการแช่ไข่นะครับด้วยน้ำส้มสายชูกลั่น ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่น้อง นี่นะครับผมใส่น้ำส้มสายชูลงไปนะครับแล้วก็นำไข่นะครับลงไปแช่เนาะ นี่นะครับผมแช่ประมาณนี้เลยนะครับ กะน้ำก็ประมาณท่วมไข่นะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราสิใส่มือคนนิดนึงนะครับเพื่อให้น้ำส้มสายชูมันแตกตัวเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราสิถิ้มไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับเพื่อให้น้ำส้มสายชูเข้าไปเฮ็ดปฏิกิริยากับไข่เนาะพี่น้อง โอเคนะครับพี่น้องหลังจากที่เราแช่ไว้ประมาณ สองถึงสาม นาทีนะครับ เดี๋ยวเราสินำไข่นะครับ ขึ้นมาพักไว้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ นำขึ้นมาพักไว้ก่อนนะครับ นี่นะครับประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง หลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวเรา ติดเตาแก๊สเลยนะครับใส่ไฟกลางเนาะพี่น้องไฟแบบกลางนะครับผมน้ำก็จะท่วมไข่คือเก่านะครับ น้ำนี่ท่วมไข่เลยพี่น้อง เดี๋ยวรอจนรู้สึกว่าหม้อเราเริ่มร้อนนะครับมีฟองอากาศ ฟดบุบะบุบะขึ้นมาแล้วพี่น้องเราก็เติมเกลือลงไปหนึ่งช้อนเนาะใส่เป็นเกลือแกงนะครับเกลือเฮ็ดแนวกินเรานี่ล่ะ หนึ่งช้อนนะครับ เดี๋ยวเราสิคนนิดนึงนะครับเพื่อให้เกลือมันแตกตัวนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับพี่น้อง นี่นะครับ เกลือเริ่มแตกตัวแล้วนะครับตอนนี้ น้ำก็เริ่มเดือดแล้วเดี๋ยวเราสิ นำไข่นะครับ ค่อยๆวางเนาะพี่น้องขั้นตอนนี้เราต้องค่อยๆวางนะครับเดี๋ยวไข่มันจะแตกนะครับต้องค่อยๆวางทีละใบเนาะพี่น้องนี่นะครับ น้ำก็จะท่วมนะครับท่วมไข่พอดีเนาะพี่น้อง นี่นะครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะรอนะครับให้หม้อเดือดเนาะ อ่า ประมาณสิบนาทีนะครับ นี่นะครับหม้อเราก็เริ่มเดือดแล้วนะครับ ใส่ไฟกลางนะพี่น้อง ประมาณสิบนาทีนะครับ โอเคนะพี่น้องเริ่มสิบนาทีแล้วนะครับบัดนี้เราก็สินำไข่ขึ้นมา อ่า ลดอุณหภูมิไข่นะครับ ด้วยน้ำเปล่านะพี่น้อง น้ำอุณหภูมิห้องเราเนี่ยแหละครับ นี่นะครับ นำไข่ขึ้นมาพักไว้แช่น้ำอันเปล่านะพี่น้อง ให้ไข่เขาคลายความร้อนนะครับ ก็ถิ้มไว้สักระยะหนึ่งนะพี่น้อง ให้แบบไข่มันเริ่มแบบว่าเอออุณหภูมิลดลงจักหน่อยจั่งซี้นะครับ นี่นะครับ พักไว้จักหน่อยหนึ่งนะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเรามาปอกกันเลยพี่น้องเรามาเบิ่งกันเลยนะครับว่าไข่อันแรกคือบ่แตกแน่นอนเนาะพี่น้องนี่นะครับไข่สวยทุกใบนะครับ สวยทุกหน่วยเลยพี่น้องต้มออกมานะครับ นี่ครับสังเกตเบิ่งเปลือกก็จะปอกง่ายนะครับพี่น้องเห็นบ่ มันสิร่อนออกง่ายๆนะครับ นี่นะครับผม ง่ายแรงนะพี่น้องสามารถเฮ็ดตามได้นะครับ เห็นผลจริงเนาะพี่น้อง นี่นะครับหวังว่าพี่น้องนะครับสิได้ประโยชน์จากคลิปนี้เนาะพี่น้องบ่มากก็น้อยนะครับเอาไปเฮ็ดตามได้เด้อนะครับผมคลิปหน้านะครับแบทสิพาไปเฮ็ดอิหยังกะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้เลยเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม